นะโมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะเจวะ ขอนอบน้อมพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือธรรมบทภาค 4 มาที่หน้า 17 มาแปลบาลีกันต่อนะครับ วันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ตาตานานุชวิกังเป็นต้นไป ในประโยคนี้นะครับเป็นประโยคในเลขในนะเริ่มต้นตั้งแต่ตาตามาจบที่อาโรจิตังนะเป็นประโยคในเลขในนะครับฉะนั้น ข้างหน้าตาตาเติมคำว่าเทวีเข้าไป เพราะในที่นี้เป็นคำพูดของพระเทวี แล้วก็ข้างหลังอาโรจิตันติเติมคำว่าปุจฉิเข้าไปนะครับเพราะว่าข้างในเป็นประโยคคำถามเห็นกิ่งไหมครับนะกิ่งอาโรจิตังเนี่ยเป็นประโยคคำถาม แปลนะเทวีอันว่าพระเทวีปุจฉิตรัสถามแล้วอิติว่า ตาตาแน่พ่อทั้งหลาย นานุชวิกังแยกบทเป็นอนุชวิกังนะครับนะแล้วก็อนุชวิกังอนุชวิกังกัมมัง อันว่ากรรมอันไม่อันว่ากรรมอันสมควร รัญญาอันพระราชากตังกระทำแล้วกตังทรงกระทำแล้วกตังนะเป็นประโยคกัมมวาจกนะครับกัมมวาจกจะมีคำว่าอันว่าแล้วก็มีอันกิริยานะครับอันว่าอันกิริยา ที่เป็นกัมมวาจกเพราะว่ากระธาตุนะเป็นธาตุที่มีกรรมธาตุที่มีกรรมคือแปลว่ากระทำซึ่งอย่างเงี้ยต่อด้วยคำว่าซึ่งได้นะครับกระทำซึ่งหรือกินซึ่ง อย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นธาตุที่มีกรรม กระธาตุเมื่อลงตาปัจจัยธาตุที่มีกรรมลงตาปัจจัยจะเป็นกัมมวาจกนะครับ ทีนี้ รัญญานี่มีบทขยายนะครับบทขยายมาอยู่ข้างหลังเนี่ยตถามาเนนะนะครับเป็นบทขยายรัญญาฉะนั้นข้อความตั้งแต่เอวรูปังจนมาถึงตถามาเนนะ ถือว่าเป็นข้อความที่ขยายรัญญา นะครับ มาแปลกัน อนุชวิกังกัมมังอันว่ากรรมอันสมควร รัญญาอันพระราชาตถามาเนนะ ผู้พระราชทานอยู่ คำว่าทัทมาเนนะแปลว่าผู้พระราชทานอยู่ คือผู้ให้อยู่ นะคำว่าผู้ มาจากว่า คือคำว่าทัทมาเนนะนี่จริงๆแปลว่าให้อยู่ เติมคำว่าผู้เข้าไปเพราะเป็นคำขยายรัญญา นะครับ แต่ในที่นี้เราจะแปลแค่คำว่าผู้เฉยๆผู้นะแปลคำว่าผู้ก่อนแล้วค่อยมา โดดมาที่สุตวาแล้วก็ค่อยมาที่นี่นะครับ ดูใหม่นะ อันว่ากรรมมันไม่สมควรรัญญาอันพระราชาทัทมาเนนะผู้ สุตวา สดับแล้วเอวรูปังสาสนังซึ่งข่าวสารอันมีอันนี้เป็นรูป แล้วก็กลับมาคำที่เราทิ้งไว้ ทัทมาเนนะพระราชทานอยู่สตาสสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์ตุมหากลางแก่ท่านทั้งหลายณ หากตังกระทำแล้วนะหามิได้ อันว่ากรรมอันสมควรอันพระราชาผู้สดับแล้วซึ่งข่าวสารอันมีอย่างนี้เป็นรูป พระราชทานอยู่ซึ่ง ทรัพย์แสนหนึ่ง ซึ่งแสนแห่งทรัพย์แก่ท่านทั้งหลาย กระทำแล้วหาไม่ได้ ต่อมานะครับ หิจริงอยู่อาหังอันว่าเราธัมมิจะให้ ตีนิสตาสสานิซึ่งแสนทั้งหลายสาม ทุกตปนาการเร ในเพราะบรรณาการของบุคคลผู้ถึงแล้วซึ่งยาก มะมะของเรา โวแก่ท่านทั้งหลาย กิงสาสนังอันว่าข่าวสารอะไร อปรัง อื่นอีก ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอาโรจิตัง กราบทูลแล้วอิติดังนี้ ต่อมานะครับ ประโยคต่อมาก็เป็น พ่อค้าเป็นคนตอบนะครับ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาโรเจสุงกราบทูลแล้วทเวศาสนานี้ซึ่งข่าวสารทั้งหลายสองอัปราปิแม้เหล่าอื่นอีกอิติว่า อิทังจะแยกบทเลยนะครับอิทังจะ อันว่าข่าวสารนี้ด้วยแล้วก็อิทังจะอันว่าข่าวสารนี้ด้วย อิติดังนี้ นี่เป็นบทสนธินะครับมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5มีอยู่5คำ5บทอิทังจะอิทังจะแล้วก็อิตินะครับอันว่าข่าวสารนี้ด้วยอันว่าข่าวสารนี้ด้วยดังนี้ต่อมา ประโยคถัดมาเริ่มต้นจากเทวีมาจบที่ทาเปสินะครับทาเปสิเป็นประโยคเหตุกัตตุวจกนะมาจากทาธาตุนาเปปัจจัยสะอาคมเอียชัตนีนะครับ บทประธานคือเทวีกิริยาคุณภาคคือทาเปสิกิริยาในระหว่างคืออสันลเขตวา สุตตวา แล้วก็มีวิเศษณะนะครับพุทธสรีระ แปล เทวีอันว่าพระเทวี ปีติยาพุทธสรีราผู้มีสรีระอันปีติถูกต้องแล้ว ปุริมานิเยเนวะโดยในอันมีในก่อนนั่นเทียวอสันลเกตวา ไม่กำหนดแล้วกินจิวจนังซึ่งคำอะไรอะไรติกตุงสามครั้ง สุตวาฟังแล้ว ฟังแล้วสดับแล้ว ตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว จตุถวาเรในวาระที่สี่ ปุคลังยังบุคคลทาเปสิให้ประทานแล้ว ตีนิตีนิสตาสสานิซึ่งแสนทั้งหลายสามสาม ซึ่งแสนทั้งหลายสามสาม ต่อมานะครับ ตรงนี้เป็นพระเทวี ต่อไปก็ต้องเป็นอำมาตย์ไม่ใช่เป็นพ่อค้านะครับ เป็นกลุ่มพ่อค้า ฉะนั้นต่อไปเป็นบทประธานก็คือบทประธานคือพ่อค้านะครับ กิริยาคุณภาคคือละพิงสุนะ เตวานิชกา อันว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น ละพิงสุได้แล้ว ทวาทสะสตสสานิ ซึ่งแสนทั้งหลาย12สภานิทั้งปวง เอวังอย่างนี้ ต่อมา ประโยคถัดมาจากอัฏฐะจนมาถึงตาตาติประโยคสั้นนะครับ อัฏฐะครั้งนั้นเทวีอันว่าพระเทวีปุจฉิ ตรัสถามแล้วเนวานิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นอิติว่า ตาตาแน่พ่อทั้งหลายราชาว่าพระราชา วัสติย่อมประทับอยู่กหังณที่ไหน หรือคโตถ้าไม่ใส่วัสติย่อมอยู่ก็ใส่คโตเสด็จไปแล้วกหังณที่ไหนนะครับ อันว่าพระราชาคโตเสด็จแล้วกหังณที่ไหน อิติดังนี้ ต่อมานะครับ พระเทวีถาม ต่อมาก็พ่อค้ากราบทูลนะครับพ่อค้ากราบทูล ฉะนั้นก็เติม วานิชกาอาหังสุเข้ามานะครับ วานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลาย อาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า เทวิ ข้าแต่พระเทวี ข้าแต่พระเทวี เลขไหนซ้อนซะอีกนะครับ ราชาว่าพระราชาใส่พระราชาเข้ามา ราชาว่าพระราชาคโต เสด็จไปแล้ว เสด็จไปแล้ว แปลใหม่นะครับข้างหลังอิตินี้ใส่วัตวาเข้าไปนะครับใส่วัตวาเข้าไปนะ เอาใหม่ อันว่า วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลาย อาหังสุกราบทูลแล้วอาตรัสแล้ว ผิด วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า ราชาอันว่าพระราชาถึงว่าราชาเข้ามา วัตวาตรัสแล้วอิติว่า อาหังอันว่าเราปปชิสามิจักบวช อุทิศเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้คโตเสด็จไปแล้วอิติดังนี้ คือเลขในซ้อนนะครับเลขในซ้อนนะ เอาใหม่นะ วานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลาย อาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า แล้วก็แปลเทวิก่อน เทวิข้าแต่พระเทวี แล้วก็เติมราชามานะครับราชาว่าพระราชา ข้างหน้าคโตก็เติมวัตวาเข้ามา วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ปัปชิสามินะสสามิก็เติมอาหังอาหังกันว่าเราปัปชิสามิจักบวชอุทิศเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้คโตเสด็จไปแล้วดังนี้ ดูใหม่อีกรอบนะครับตรงนี้เลขในซ้อนเลขใน อันว่าพ่อค้าทั้งหลาย กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระเทวี อันว่าพระราชาเติมคำว่าราชาเข้ามาอันว่าพระราชา ตรัสแล้วว่า อันว่าเราจักบวช เจาะจงซึ่งพระศาสดาดังนี้ เสด็จไปแล้วดังนี้ ต่อมานะครับ ก็เป็น พระเทวีตรัสนะครับ อันว่าพระเทวีปุจฉิตรัสถามแล้วอิติว่า ตรัสถามแล้วว่ากิงสาสนังอันว่าข่าวสารอะไร เตนะรัญญาอันพระราชานั้น ทินนังพระราชทานแล้วไมหังแก่เราอิติดังนี้ ต่อมาก็เป็นพ่อค้าพูด วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า กิระได้ยินว่า กิระได้ยินว่า อิสริยังอันว่าความเป็นใหญ่ สัพพังทั้งปวง เตนะรัญญาอันพระราชานั้น วิสัตถัง สละแล้วตุมหากังแก่ พระองค์ทั้งหลาย กิระได้ยินว่าตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลาย อนุภวถะจงเสวย สัมปัตติงซึ่งสมบัติยะถารุจิยาตามความชอบใจอย่างไร อิติดังนี้ ต่อมานะครับ ต่อมาก็พระเทวีตรัส เทวีอันว่าพระเทวีปุจฉิตรัสถามแล้วอิติว่า ตาตาแน่พ่อทั้งหลายปณะก็ อมจารว่าอมาตย์ทั้งหลายคตาใส่คตาเข้ามาเป็นกริยาคุณภาคคตาไปแล้วกหังณที่ไหนอิติดังนี้ ต่อมาก็เป็นพ่อค้า ตอบนะครับ เตปิวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายแม้เหล่านั้น ว่าพ่อค้าทั้งหลายแม้เหล่านั้น อ๋อไม่ใช่เตปิต้องอยู่ในเลขในเติมวานิชกาเข้ามาเองนะครับ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า เทวิข้าแต่พระเทวี เตปิอมัจจาอันว่าอำมาตย์ทั้งหลายแม้เหล่านั้น วัตวาใส่วัตวาเข้ามาข้างหลังอิตินะครับวัตวา กล่าวแล้วอิติว่า อหัง ปัปชิสามะเติมมะยังเข้ามามะยังอันว่าเราทั้งหลายปัปชิสามะจักบวช รัญญาสัตถิงเอวะกับด้วยพระราชานั่นเทียว อิติดังนี้คตาไปแล้วอิติดังนี้เอาใหม่นะครับเลขในซ้อนอีกแล้ว เติมคำว่าวานิชกาเข้ามานะครับอันว่าพ่อค้าทั้งหลาย กราบทูลแล้วว่า อันว่าอำมาตย์ทั้งหลายแม้เหล่านั้น ตรงนี้ก่อนอันว่าพ่อค้าทั้งหลายกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระเทวี อันว่าอำมาตย์ทั้งหลายแม้เหล่านั้น กล่าวแล้วว่า อันว่าเราจักบวชอันว่าเราทั้งหลายจักบวช กับด้วยพระราชาดังนี้ กับด้วยพระราชานั่นเทียว ดังนี้ ไปแล้วดังนี้ เอาใหม่นะครับอีกรอบหนึ่ง อันว่าพ่อค้าทั้งหลาย กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระเทวี อันว่าอำมาตย์ทั้งหลายแม้เหล่านั้น กล่าวแล้วว่า อันว่าเราทั้งหลายจักบวช กับด้วยพระราชานั่นเทียว ดังนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว ดังนี้ มาดูเนื้อหาที่เราแปลไปนะครับตะกี้นี้ พระเทวีนะครับ พระเทวีนะได้ฟังข่าวสารแรกก็คือพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้ว จึงถามพ่อค้าว่า หลังจากที่พระราชาได้ฟังคำว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ได้ทำอะไรหรือได้ให้อะไรแก่ท่าน อำมาตย์ ไม่ใช่พ่อค้าก็กราบทูลว่า พระราชาได้ฟังคำว่าพระพุทธเจ้าก็ได้ให้ทรัพย์100,000ได้ทรัพย์100,000พระเทวีจึง ตรัสว่า พ่อทั้งหลายพระราชาทำสิ่งที่ไม่สมควรเลย นะขณะได้ฟังข่าวสารดีขนาดนี้ให้แค่ทรัพย์100,000แก่ท่าน นะ เรา นะเพราะคำนี้ เราจะให้ทรัพย์ 300,000เลยนี่บรรณาการของคนยากนะเราคนยากคนจนนะเอาไปเลย 300,000 ว่างั้น และมีข่าวสารอย่างอะไรอย่างอื่นอีกไหม พ่อค้านะก็กราบทูลข่าวสารอีกสอง นะก็คือข่าวสารพระธรรมและพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้ว พระเทวีหลังจากที่ได้ฟังว่าพระธรรมและพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วก็เกิดปีติซาบซ่านนะโดยในอันมีในก่อนก็คือโดยที่กล่าวมาแล้วนะครับ กำหนดอะไรไม่ได้ถึง3ครั้ง พอครั้งที่4ได้ฟังแบบนั้นอีกก็ได้ให้อีก ได้ให้ทรัพย์ นะข่าวละ 300,000 นะข่าวละ 300,000 นะครับรวมกับ ข่าวพระพุทธ 300,000 นะก็กลายเป็น 900,000 ด้วยกันนะครับ พระพุทธ 300,000 พระธรรม 300,000 แล้วก็พระสงฆ์อีก 300,000 นี่แค่บรรณาการของคนยากนะครับ ให้ข่าวละ 300,000 เลย รวมๆแล้วนะครับพ่อค้าเหล่านั้นก็ได้ทรัพย์ไป 1200,000 นะ 1200,000 1,200,000 นะครับรวมกับของพระราชาอีก 300,000 นะก็ได้ไป1200,000 1,200,000 นะครับ จากนั้นพระเทวีจึงถามพ่อค้าว่า แล้วพระราชาอยู่ไหนล่ะพ่อ นะ พ่อค้าก็กราบทูลว่าข้าแต่พระเทวี นะพระราชาเนี่ย พระราชาตรัสว่า เราจะบวช นะอุทิศพระพุทธเจ้า พอพูดอย่างนี้แล้วก็เสด็จควบม้าออกไปเลย พระเทวีก็ถามต่อว่า แล้วมีข่าวอะไรที่พระราชาฝากมาให้เราไหม อ๋อมีอยู่นะได้ยินว่า ความเป็นใหญ่ทั้งปวงนะก็คือราชสมบัติทั้งหมดเนี่ยพระราชาได้สละให้พระองค์แล้วขอพระองค์จงใช้สอยสมบัติได้ตามสบาย แล้วพระเทวีก็ถามต่อว่า แล้วพวกอำมาตย์ไปไหนแล้วพ่อ ไปไหนแล้วพ่อ พ่อค้านะก็กราบทูลว่า อำมาตย์เหล่านั้นนะข้าแต่พระเทวีอำมาตย์เหล่านั้นเอง ก็กล่าวว่าก็พูดว่าเราจะบวชพร้อมกับพระราชา นะพูดอย่างนี้เสร็จก็ไปพร้อมกับพระราชาเลย นี่คือคำตอบนะครับ เนื้อหาที่เราแปลมาวันนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับใครต้องการชม นะรับชมรับฟังเนื้อหาต่อไป ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับว่า พระเทวีหลังจากที่ฟังข่าวสารพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วจะทำอย่างไรต่อไปก็ติดตามรับชมรับฟังได้ นะครับ วันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเหสุกิตาโหทะทุกขามุจตะ